โรคซึมเศร้านะครับก็ต้องแตกต่างจากภาวะซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้าเป็นอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราว เวลาเราเจอเรื่องเสียใจเราก็มีอารมณ์ซึมเศร้าได้ แต่เป็นประเดี๋ยวประดาว แล้วมันก็จะหายไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนะครับอารมณ์ซึมเศร้ามันเป็นต่อเนื่องนานนะครับ ทุกวันนะฮะถึงขั้นมากเกินกว่า สิบสี่ วันนี่นะครับ นั่นนะครับเราคงจึงจัดว่าคนคนนั้นมันมากเกินกว่าอารมณ์เศร้าธรรมดาละจึงจะมาเป็นโรคนะครับ คนทั่วไปจะเข้าใจว่าคนที่ป่วยโรคซึมเศร้าก็แค่มีอารมณ์นะฮะเบื่อหน่ายเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับ เวลาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยก่อให้เกิดปัญหารุนแรงหลายเรื่องได้ เรามีงานวิจัยบอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเรื่องอยากตายนะถ้าอยากตายก็ยังไม่กระทำแต่ถ้าอยากตายแล้วถึงขั้นกระทำเนี่ยนะครับเราพบนะฮะประมาณ หนึ่งในสิบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยฆ่าตัวตายสำเร็จ ทุกๆคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแล้วต้องจบด้วยการฆ่าตัวตายไหมคำตอบก็คือไม่ เพราะว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีความคิดเรื่องฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถอยู่ได้ แต่เขาเสียเรื่องปัญหาด้านอื่นนะครับ เช่นเรื่องไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะมากกว่านั้นนะครับโรคซึมเศร้ายังเกี่ยวข้องกับโรคเจ็บป่วยทางกายด้วย อย่างเช่นทำให้โรคความดันเนี่ยสูงขึ้นทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรคเบาหวานที่ควบคุมได้ไม่ดี หลายโรคครับมันมีส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอยู่เหมือนกัน โรคซึมเศร้าเนี่ยเรามีเรื่องของกรรมพันธุ์ได้ด้วย การที่ครอบครัวหนึ่งนะฮะมีประวัติซึมเศร้าก็จะมีคนในบ้านนั้นป่วยความซึมเศร้าได้ง่าย อันที่สองนะครับเรื่องของการเติบโตพัฒนาการมา โดยเฉพาะก่อนอายุ สิบสอง ปีที่เราเจอปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะครับนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะเจอความเครียดแล้วเนี่ยออกมาเป็นอารมณ์ซึมเศร้าได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ภาวะเครียดนี่นะครับหรือปัญหากระทบเรื่องของความเสียใจนี่นะครับเราเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้น ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราจะจุดให้ไฟติดนี่นะครับเราก็ต้องมีถ่านมาก่อน ถูกไหมฮะถ้าไม่มีถ่านไม่มีไม้นี่นะครับถึงแม้เราจะมีไฟมาจุดไม่มีอะไรให้จุดเนี่ยมันก็ไม่ติด โรคซึมเศร้านะครับเป็นโรคที่รักษาหายได้ การรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับถ้าทานยาอยู่นี่นะครับหมอจะแนะนำว่าให้ทานตามที่หมอแนะนำแต่ประเด็นใหญ่คนที่เจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามักจะสิ้นหวัง เพราะฉะนั้นอยากจะถ่ายทอดคำว่าโรคนี้ยังมีความหวัง ถ้ารักษาอยู่นี่นะครับทานยาอยู่นี่นะครับแล้วหยุดทานยานะครับต้องเรียนครับว่ามีโอกาสที่จะทำให้โรคกลับคืนมา ใหม่ได้ เพราะฉะนั้น ยังไงอยากจะแนะนำจริงๆว่าถ้าผู้ที่รักษาอยู่ทานยาอยู่นี่นะครับถ้าอยากจะหยุดนี่นะครับน่าจะปรึกษาแพทย์ที่รักษาหมอในฐานะเป็นจิตแพทย์อยู่ในวงการรักษาโรคนี้มานานเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ยืนยันครับว่าถ้าได้รับการรักษาดูแลอย่างดี สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติเลยครับผม